You know I'm gonna get.
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธิติพัฒน์หาพันธ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1วันนี้จะมาส่งงานคุณครูไพบูลย์เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรม Scratch นะครับ พิมพ์คำว่า Scratch นะครับ คลิกไปที่ลิงก์อันแรกเลยนะครับ ต่อมาคลิกที่ Start Create ครับ ต่อไปนะครับเราจะสร้างให้ตัวแมวหรือตัว Scratch ในนี้ตัวนี้นะครับ ให้มีการพูดนะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวได้ ก่อนอื่นเลยเราไปใช้เหตุการณ์ครับ เมื่อคลิกลงมา จากนั้นก็ไปที่รูปลักษณ์ครับ คำว่าพูดนะครับใช้เป็นสวัสดี 2 วิแล้วก็ ตรงนี้จะใส่เป็นชื่อนะครับ ผม ชื่อบาสตรงนี้ใส่เป็นชื่อเล่นนะครับ ทีนี้เราก็มากดลองกดดูก่อนว่ามันขึ้นไหม สวัสดีจ้า 2 วิ สวัสดี 2 วินะครับ แล้วก็ผมชื่อบาสจะเปลี่ยนเป็นให้สวัสดีแค่ 1 วินะครับ กดเล่นที่ธงสีเขียวนะครับ สวัสดี ผมชื่อบาสนะครับ 2 วิทีนี้เราจะมีการใส่ background นะครับ เป็นเวที เราจะไปคลิกที่รูปด้านขวามือนะครับ เป็นรูปสีน้ำเงินสี่เหลี่ยมนะครับ ที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ กดไป1ที แล้วก็กดอีก1ทีนะครับคลิกเลือกไปที่สนามบาสเกตบอลนะครับเห็นไหมครับ เวทีมาแล้ว ต่อมาแล้วก็ขยับตัวแมวให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ จากนั้นเรามาทำให้มันเคลื่อนไหวนะครับ โดยการใส่เคลื่อนไหว เราจะให้ถ้าต้องการให้เคลื่อนไหวก่อน ให้เอาเคลื่อนไหวมาอยู่ด้านบน แต่ถ้าให้เคลื่อนไหวทีหลังหรือว่าให้พูดก่อนแล้วค่อยเคลื่อนไหว ให้เอาเคลื่อนไหวมาอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าโปรแกรมของเรามันจะรันจากบนลงล่างนะครับ ในที่นี้จะให้มันเคลื่อนไหวก่อนนะครับ เคลื่อนไหว 19 นะครับ แล้วก็ให้ค่อยพูดคำว่าสวัสดี 1 วิ แล้วก็พูดคำว่าผมชื่อบาส 2 วินะครับลองมากดดูที่ตัวธงสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันเคลื่อนที่ 19 เราก็จะประมาณนี้นะครับเราเพิ่มจำนวนก้าวเข้าไปอีกเป็น 40 ดูสิครับ ลองเล่นดู เห็นไหมครับ ก็จะมีการเคลื่อนที่ นะครับ ก็จะมีการเคลื่อนที่ ทีนี้เราก็สามารถลองเล่นได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มีการเคลื่อนที่กดสีเขียวดูก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ตัวละครก็จะบอกว่าผมชื่อบาสทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการตัวละครตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็มาเพิ่มตรงรูปแมวนะครับ ตรงรูปแมว กด2ครั้ง เราอาจจะใส่เป็นรูปอย่างอื่นก็ได้นะครับ เอาเป็นรูป นี่รูปคนตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้ามา แล้วก็เลื่อนมา สังเกตมันจะมีตัวละคร2ตัวนะครับ เวลาเราจะทำตัวละครตัวไหน ให้เราคลิกที่ตัวละครตัวนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคลิกตัวที่เป็นรูปแมว โค้ดก็จะขึ้น แต่ถ้าเราคลิกตัวคนครับ โค้ดจะไม่มี เพราะอะไร เพราะเรายังไม่ได้ใส่โค้ด นะครับ เราก็ลองมาใส่ดูนะครับ เหตุการณ์เมื่อคลิก แล้วก็ให้ พูดนะครับคำว่าสวัสดีเหมือนกันนะครับ ลองเล่นดูครับ เห็นไหมครับ แต่เขาพูดพร้อมกันใช่ไหมครับ ถ้าเราจะให้เขาไม่พูดพร้อมกันเราจะทำยังไง เราสังเกตว่าตัวคนนะครับ ตัวแมวเนี่ย เห็นไหมครับ เขามีการพูดมาแล้ว1วิ กับ พูดตัวนี้อีก2วิ ก็เป็น3วิ นะครับ เป็น3วิแล้วทีนี้ตัวคนก็เราก็ใช้คำว่ารอ นะครับ ใช้คำว่ารอ รอมาก่อน รอ4วินาที แล้วค่อยให้พูดคำว่าสวัสดี2ครั้งนะครับในที่นี้ขอเปลี่ยนตำแหน่ง มันจะได้เหมือนเขาวิ่งมาหากันนะครับ ลองกดเล่นดู เห็นไหมครับ มันก็จะต่อเนื่องกันอย่างนี้
ขอบคุณที่รับชมครับ